คุณยายนี่นะตอนที่ ท่านอยู่กับพระเดชพระหลวงปู่ท่านทำวิชา ท่านเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังนะท่านชอบถือดวงแก้วสองดวง เพราะฉะนั้นเวลาทำรูปปั้นท่านนะ ครูผู้ใหญ่ถึงเอา มีดวงแก้วสองดวงในมือท่าน เป็นเครื่องระลึกนึกถึง วันเวลาที่ คุณยายท่านได้ ทำวิชาอยู่กับพระเดชคุณหลวงปู่ในโรงงานทำวิชา ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ คือพอเห็นปั๊บก็จะได้เป็นจุดแห่งการสนทนา ไว้อะไรเนี่ยดวงแก้ว ทำไมยายต้องถือสอง มือข้างละดวงอะไร จะได้มีเรื่องนำไปสู่การสนทนาที่ลึกซึ้ง เห็นไหมจ๊ะ ว่า ถ้าเล่าให้ฟังนะ ในโรงงานทำวิชาก็จะมี นักรบ กองทัพธรรมนะ ที่นั่งหลับตา นั่งเฉยๆนั่นแหละ นิ่งๆนั่งหยุดนิ่งข้างในเคลื่อนไหว แล้วก็จะมี กายสิทธิ์ ใส่อะไรเรียกไปถูกเงิน อะไรนะภาชนะที่ใส่เนี่ย ดวงเล็กดวงน้อยดวงใหญ่อะไรสารพัด แต่ว่าสองดวงเนี่ยคุณยายชอบเอามาถือ ท่านเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ลืมไปแล้ว ว่าใครนำมาถวายพระเดชพระหลวงปู่ไม่ทราบท่านเอาเข้าโรงงาน ทำวิชาแล้วก็ ท่านก็ เอากายสิทธิ์ข้างในดวงแก้วเนี่ยนะ ซ้อนก็ไปทำวิชาปราบมาร คุณยายท่านก็ชอบถือ แล้วก็เวลาทำวิชา คือทำใจหยุดนิ่งจนกระทั่งเข้าถึง ดวงองค์พระกายในกายต่างๆเหล่านั้น ไปเรื่อยๆเลย อย่างไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนั้นนะ จนเป็นกองทัพขององค์พระ มากมาย ไปเรื่อยๆเข้าไปสู่ภายในเนี่ย ภายในมันจะมีช่องทางนะ ที่ แคบและลึก แคบแต่ยาวอ่ะ เรามักจะได้ยินแต่กว้างยาว ใช่ไหมจ๊ะ แต่นี่แคบยาว มันเป็นช่องแคบเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม ในกลางกาย แต่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด เข้าไปในนั้นเลยจ้ะ ในนั้นจะมี ข้อมูลมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นเลย เข้าไปสู่ภายใน และกายจะเกิดขึ้นเยอะมากมาย แตกตัวออกไปเรื่อยๆ แล้วท่านก็จะเอากายสิทธิ์เนี่ยซ้อนกันไป ไปทำวิชาปราบมารประหารกิเลส อย่างหนุกหนานบุญบันเทิงเลยอย่างนี้นะ แล้วก็ กายสิทธิ์ในดวงแก้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะ สารพัด เป็นแก้วสารพัดนึก ในนั้น จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะเนื่องจากท่านอยู่ กะดึกตอนดึก มันทุกคืนเงี้ย หลายปีเนี่ย มีอยู่บางคืนเผลอไปเหมือนกันนะ ดวงแก้วมันกระทบกันดังกลิก เสียงก็ได้ยินไปถึงพระเดชพระหลวงปู่นะแสดงมันต้องดังพอสมควรนะ แต่ดังในที่เงียบ ถึงดังน้อยก็ดังเยอะ และก็ผู้ที่ฟังนั้นใจละเอียดหยุดนิ่ง กึก ท่านก็ถามว่าใครวะใครวะ ถาม คุณยายท่านบอกลูกเองเจ้าค่ะ แล้วพระเดชคุณหลวงปู่ท่านบอกรู้หรือเปล่าดวงหนึ่งเนี่ย เอาประเทศมาตีค่ายังไม่ได้เลย แปลว่าโอ เอาประเทศมาตีค่าไม่ได้ สมบัติทั้งประเทศมากขนาดไหน แต่สู้หนึ่งดวงไม่ได้เนี่ย ดวงนี้ต้องไม่ธรรมดา เพราะว่า ไปทำสารพัดงานเลย กายสิทธิ์ที่อยู่ข้างในนั่นนะจ๊ะ แต่ทั้งสองดวงตัวนี้อยู่ที่รูปหล่อของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ รูปยืน นี่มันมานานแล้วชักเลือนๆไป รูปยืน เจาะข้างหลังเนาะ ใส่เข้าไป เนี่ยเป็นกายสิทธิ์ที่ฉันเอาไว้ ทำสารพัดแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ เราจะนึกไม่ถึงเลยว่า ผู้ที่ไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ทำงานที่เรียกไม่ทราบจะเรียกว่าระดับไหน ระดับชาติมันก็ไม่ใหญ่ ระดับโลก มันก็ยังเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย ระดับที่พูดออกไปแล้วมันเหลือเชื่อแต่ก็เป็นความจริง ที่ระดับไปงั้นจนก็ต้องไม่ทราบจะเอาอะไรไปเทียบ พอเวลาใจท่านหยุดนิ่งกลับไปสู่ภายในเนี่ย ไปถึงกายที่โตๆนะใหญ่ๆ ที่มันใหญ่กว่าโลกและจักรวาลก็ไม่ทราบว่างานขนาดไหน เข้าไปในนั้นเนี่ย มันงานขนาดไหน ที่ มนุษย์ไม่ได้รู้เรื่องเลย ก็เอาดวงแก้วนี้เข้าไปเนี่ยเมื่อดวงแก้วไปทำงานระดับขนาดนั้น มันจะเอา สิ่งที่มีเล็กๆบนโลกมนุษย์ไปเทียบ ได้อย่างไร นี่นะจ๊ะ ที่ตรงนั้นแต่ผู้ที่จะเข้าใจคือผู้ที่ ทำวิชาตรงนั้น ถ้าใครไม่ได้ทำวิชาก็นึกว่าเป็นดวงแก้วไว้เป็นนิมิต บริกรรมเป็นนิมิต แต่จริงๆแล้วท่านเอาข้างในเนี่ยไป ทำเยอะแยะ ในนั้น ก็ต้องค่อยๆทยอยเล่านะเพราะว่า ความละเอียดของใจของแต่ละคน มันไม่เท่ากันเนี่ย ในการที่จะเรียนรู้ในระดับโรงเรียนอนุบาลเนี่ยมันคงจะ ยากเหมือนกันในการที่จะ เอาความเป็นจริง ของคุณยายหรือของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ลำบากเหมือนกัน ในการที่จะนำมาถ่ายทอด แต่ถ้าวันใดนี่ กองพันกองพลได้เข้าถึงกันนะจ๊ะ ยกชั้นอย่างน้อยเห็นดวงใสหรือองค์พระใสๆนั่นแหละ การที่จะเล่าต่อไปถึงจะเริ่มเข้าใจได้ เรียนรู้อะไรต่างๆเราจะเห็นการบังเกิดขึ้นของมนุษย์ เนี่ยนะจ๊ะ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ข้างในนั้นเนี่ย เริ่มตั้งแต่ไม่มีความแตกต่างมาสู่ความแตกต่างและหลากหลายเนี่ย และกำลังจะย้อนกลับไปสู่ความไม่แตกต่างอีกที ไอ้ตรงนี้ ซึ่งมันมีเหตุมีผลของมันอยู่ในตัวเสร็จ เราจะเดินทำไมไม่แตกต่าง แล้วทำไมต่อมาถึงแตกต่าง แล้วทำไมกำลังย้อนกลับไปเพื่อไม่ให้แตกต่างเพราะอะไร นี่นะจ๊ะ แตกต่างทั้งเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ดินอากาศฟ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะในโลกนี้แต่ว่า ตลอดแสงโกจวันจักรวาลหมด ทั้งหมดนั่นเลยที่ หลากหลายเนี่ย แล้วก็ ทำไมมนุษย์หรือสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงไม่รู้จักกันเลยเนี่ย แม้กระทั่งตัวเอง ยังมีสิ่งที่เป็นความลับสำหรับตัวเอง เอาว่าก่อนเรามาเกิดเรามาจากไหนนี่เราก็ไม่รู้แล้ว เรามาทำไมเนี่ยตายแล้วจะไปไหน ตัวเราเองยังเป็นความลับเลยเนี่ย มีจริงหรือไม่มีจริงอะไรยังอยู่แค่นี้ นี่แหละจ้ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษา เรียนรู้กันต่อไป ค่อยๆคุยเนาะ เอานิดหนึ่งเอา นี่เครื่องยศสวรรค์ต่อจากเมื่อวานหลังจากที่แท่งโลหะ